ตามปู
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิมานิ
ที่วันนี้
มายังภันเต
มะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
ภิกขุสังฆมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
พระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมเครื่องบริวาร
พร้อมบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ให้แก่พระสงฆ์
ให้แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
รุ่งเรืองในชีวิต
รุ่งเรืองในชีวิต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ส่วนบุญกุศลนี้
ให้แก่
ให้แก่
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสัพเจ้าบุญนายคุณ
และผู้
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
เทอญ
สาธุ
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 อนุโมทามิอามาถวาย
สาธุ
ถวายกันผู้แห้งสาธุจับจับลงบ่ต้องยกเลยจับ
จับจับของนะจับเออสาธุสาธุแค่นั้นนะพอแล้วพอแล้วเออพอแล้วเออ สาธุสาธุ
เอาปลดสายออกก่อน ปลดสายออก
ม้วนสายมานี่ม้วนเออ
เอาน้ำบานนี้อย่าน้ำเด้อลงเด้อ หาน้ำที่ให้ พ่อให้แม่ให้ให้เจ้ากรรมนายเวร
ไปเอาไปเทที่ไหน
เอาเทลงเทลงในนั้นวางตรงนี้นะวางตรงนี้นั่นเออ
เทแล้ว
เปิดฝาออกเปิดฝาออกเปิดฝาออกเทตรงนี้นั่นแหละ
เทเทตรงนี้เหรอ
เออเทตรงนี้เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ยมตัวนี่ตัวนี้นะยมยกขึ้นมา แล้วเวลาบอกเทน้ำให้เทอยู่ตัวเทลงในนี้นะนี่นะนี่แหละ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้บอกรับพรก่อน
รับพรก่อน
รับพรก่อนนะ
สัพพโลกาวิโนโต
โตสัพพสันตาภวสิโตสัพพเวรม
ติกัต
โตนิพุโตจตุวังภวสัมพีติโยวิวาจันตุสัพพ
โล
โควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังพุทธปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุ
ขัง
ภาละ
อายาน้
อายาน้ำค่อยๆสโลดาวค่อยๆตาคินาทินาสังกัมมิสุปฏิทิตาธิการ
อายันจักโก ตังหิ
ตายสถานะโสอุปกัมปติโสยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเปตา
นาปุ
ชาจักตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนามานุปฏินังตุมเหหิปุญญาปสุทังอนาปกันติ
ปตาจ
นิทุขาปยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิ
โส
กาหนตุสพเพปิปาอิโนเอตาวตาจามหิสัมปตังบุญ
ญา
สัมปตังสัพเพเทวาอนุโมทันตุกรุณามุทิตาเภขาสัพเพสัตตาสุขิตาหนตุสัพเพสัตตาเวราหนตุสัพ
เพสัต
ตาปยาปัจจาหนตุสัพเพสัตตา
กา
หนตุสัพเพสัตตาสุขี
ตานัง
ปริ
หารันตุสุขีสุขี
น้ำประหยัดได้ไหม
สาธุ
ไปรถน้ำมัน
รถน้ำมันกันก็ได้อ่ะ
ยัน
โตโพธิยาโมเลสกยาแบมือออกสิแบมือออกสิแบมือออกสิแล้วไปดูหัว
โอ้ย
ยันสุยมังคะเลอปาราชิตบันลังเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสะปะโพธานังอาภาปะโตปะทันติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขันสมโหตยสุเยทังพมจาริสุปะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินปทากินังมโนกัมมังบริติปทากินาปทากินานิกัตตวาลาลพันตันเทปทากิเนสาธุ
น้ำประหยัดลูกไป